รีเวียสวัสดีครับผมพบกับผมนายซิวชินเดบิวเกม War Thunder เกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในเว็บหลัก Warner เพียงคุณหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ด้านล่างนี้ในการสมัครเกม และก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นคุณอย่างสูงอย่างมากนะครับผมสวัสดีครับผมเป็นไงบ้างนะครับทุกท่านนะครับผมก็ยังอยู่กับทางฝั่งของโซเวียตเหมือนเดิมนะครับผมแต่คราวนี้นะครับเป็นของที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ นั่นคือเจ้า T10A นะครับผมหรือว่าถ้าเราเรียกกันในภาษาบ้านๆนะครับนั่นคือเจ้า IS8 หรือว่า IS9 หรือ IS10 ก็ได้เช่นกันนะครับผม หรือมันเรียกว่า T10 ปกตินะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านนะครับ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมมันก็คือเป็นหนึ่งในของรางวัลครับจาก Battlepass นะครับนั่นคืออันนี้นะครับผม อันนี้เลยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัวรางวัลสูงสุดนะครับผมที่จะได้เป็นยานเกราะคันนี้นะครับผม T10A นะครับ ส่วนตัวว่าเจ้าตัวนี้ครับเป็นรถถังคันหนึ่งที่เป็นพรีเมียมตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ใช่พรีเมียมแล้วแต่ว่าพอดูอีกทีมันคือมันเป็นพรีเมียมเฉยแถมไม่พอนะครับ ราคาซ่อมมันถูกถูกถูกเหลือเกินนะครับผมประมาณราชนี้นะครับผม T10A Rank 5 เรตติ้ง 7.7 เองนะครับผม มีหักปืนใหญ่ 122 มิล D25T นะครับสามารถบรรจุกระสุนได้ 30 นัดนะครับ แล้วก็มีถังควันนะครับถังระเบิดควันนะครับ2ลูกนะครับ แล้วก็มีปืนกลนะครับ 12.7 มม 2 กระบอกครับบนหัว 1 กระบอก แล้วก็ในตัว 1 กระบอกนะครับ ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ความเร็วในการหมุนป้อมปืน 13.2 องศาต่อวินาที ความเร็วในการโหลดกระสุนครับ 15.9 วินาทีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ auto load นะครับผม ผล skill ของ loader ยังมีผลอยู่นะครับ มุมก้ม-3 มุมเงย 17 องศานะครับ เกราะนะครับด้านหน้าครับตรงตัวครับหนาสุดที่ 120 มิลนะครับ ตรงนี้ 120 มิล ตรงนี้ประมาณ 40 มิลนะครับแถวช่องพลขับ ด้านข้างนะครับ ก็หนาประมาณ 120ประมาณ 120 ตรงนี้ครับผม ประมาณ 120 นะครับ ตรงนี้ 120อ๋อ110 มิลตรงนี้นะครับ 120 มิลอยู่แถวนี้นะครับ ตรงนี้ ด้านตูดนะครับ ด้านท้าย 50 มิลนะครับผม 60 มิลตรงนี้นะครับแถวป้อมปืนครับ ด้านหน้าครับ ตรงนี้หนาสุดอยู่ที่ราวๆ250 มิลนะครับเลยประมาณนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้หนาประมาณ 100 มิลนะครับผม แต่จริงๆมันคือเกราะที่เพิ่มเข้ามาเฉยๆนะครับ เป็นเกราะที่เข้ามาสวมนะครับ ตรงหลังคานะครับ ก็ประมาณ 30 มิลนะครับ ตรงนี้ 30 มิล ส่วนตรงนี้คือที่มันไม่ระบุเพราะว่ามันมีข้อมูลอาจจะมีข้อมูลไม่พอ แล้วก็เรื่องของมันอาจจะยังเขาเรียกว่านะ มันมีความหนาบางค่อนข้างจะไม่ค่อยเท่ากัน แบ่งไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับ มันจึงค่อนข้างมันดูออกยาก แต่เราหนาอยู่ราวประมาณ250 มิล ด้านข้าง 157 มิลนะครับผม ด้านหลังก็ประมาณ 30 มิลโดยประมาณนะครับ <coughs> มีพลประจำรถถังทั้งหมด 4 ท่านนะครับ driver ด้านหน้านะครับ ล้อมรอบด้วยของ <laughs> ลังกระสุนนะครับ แล้วก็ loader commander แล้วก็ gunner ตรงนี้นะครับผมล้อมรอบด้วยกระสุนเช่นกันนะครับผม ค่อนข้างอันตรายน่าดู อันตรายมากๆทุกท่าน First Aid อยู่ตรงแถวๆเนี้ยนะครับผม อยู่แถวด้านหลังตรงนี้นะครับผม 7 นัดด้านหลังตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือมากกว่า7นัดก็จะเป็นลังกระสุน second แล้วนะครับผม น้ำหนักรวมอยู่ที่ 50 ตันนะครับ Engine Power 700 SP ที่ 2,100 RPM ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 42 กิโลต่อชั่วโมง โอกาสการถูกตรวจจับ 92% นะครับผม ส่วนของ Modification อารมณ์ประมาณนี้ มี Night Vision อยู่ใน tier สุดท้ายนะครับ แล้วก็กระสุนของมันนะครับจะมีทั้งหมด 4 แบบ กระสุนแรกของพวกคุณนั้นจะเป็นกระสุน APSE แล้วก็กระสุน SE นะครับ แนะนำว่าเป็นกระสุน BR471D ที่เป็น APCBC สามารถเจาะเกราะได้สูงถึง 230 มิลนะครับ ส่วนเรื่องของค่าซ่อมนะครับผม ค่าซ่อมนะครับ Arcade อยู่ที่ 790 Silver Realistic นะครับอยู่ที่ 860 Silver แล้วก็ Simulator นะครับอยู่ที่ 8,400 Silver นะครับ ถือว่าเป็นรถถังคันหนึ่งที่ถูกมากๆใน rank นี้ครับผม ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในอนาคต แต่ว่าเท่าที่ดูมายังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายเลยนะครับผม สีนะครับ Camouflage นะครับ สีนี้เป็นสี standard นะครับ สี winter อันนี้ ขาวสวยดีอันนี้ชอบ อันนี้ Forest Tricolor นะครับ อันนี้ Tricolor Desert Bicolor Desert แล้วก็สุดท้ายคือ Bicolor Winter นะครับผม Winter น่าจะสวยสุดแล้วอ่ะ มันขาวแบบขาวหิมะจริงๆอ่ะ สวยดี <coughs> ประมาณชนี้นะครับผม โอเคทุกท่านนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวเราจะลงไปลุยในด่านของ Realistic กันนะครับ โอเคครับผมมาแล้วจ้า ผมเอาไปเพียงแค่นี้นะครับ สีก็มีสีเดิมเป็นปกติอยู่แล้วครับไม่มีสีในกาจินมาร์เก็ตด้วย เป็นรถถังคันหนึ่งที่เป็นพรีเมียมนะครับ แล้วก็อยู่ใน rate นี้ด้วยนะครับ ก็ส่วนตัวว่าก็เอาช่วยได้ปั่นหลายอย่างนะครับ ถ้าใคร ยังไม่สุดทางฝั่งโซเวียตตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ ในฐานะเป็น Heavy Tank นะครับ แถมไม่พอก็ราคาซ่อมก็ค่อนข้างถูกด้วยนะครับ Let's go baby ซูมค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ ถือว่าได้เยอะเลย ชอบตรงนี้แหละ แล้วก็มีปืนกลนะครับ ถอยหลังค่อนข้างโอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตต้องไปเดินหน้ากับเพื่อนก่อน ตรงนี้เป็นทางถนนใหญ่ ถ้าผมหยุดเดี๋ยวมันจะชะงักกันทั้งแถว โอเคปล่อยนะไป จริงๆผมน่าอยากไปทางนั้นมากกว่านะ ตระกูลของ IS อะครับมันโหลดช้าเป็นปกติของมันเลย แล้วก็แผนไม่พอครับเรื่องของมุมก็เป็นรถถังคันหนึ่งที่อดสูตรกับเรื่องนี้มากๆ ใครที่จะเล่นมันก็ต้องคิดให้ดีหน่อยนิดนึงนะครับผม เพราะตัวนี้มันเล่นมุมเล่นไอ้เนินที่นี้ไม่ได้เลย โอ้เกือบตาย มีอีกคันหนึ่งแถวนั้นอะ อารมณ์ไหนเราอยู่ทางฝั่งนี้วะเนี่ย เจอภาวะพะวงทางด้านขวา ไปทุกท่านลุยกันโลด ตะกี้นี่ผมไม่ทดลองเรื่องการถอยหลังใช่ไหมครับ มันประมาณ-8นะครับผม มีเพียงแค่ประมาณนี้แหละทุกท่านนะครับผม ก็มีโอกาสที่สิทธิ์จะเจอกับพวกรถถังไอ้ยเป็นการคืนไหมมันก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเจอสุดน่าจะเป็นพวกแถวแรง สูงๆมากกว่า แต่แถวนี้นานๆทีจะเจอเหมือนกัน ปัญหาของเจ้าเนี่ยก็คือเรื่องของ การโหลดกระสุนทุกท่าน หนึ่งนัดมันเนี่ยนะครับ ถือว่ามีค่ามากๆ เพราะว่าถ้ามันยิงพลาดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะรีกลับมาแล้วคือ 15 วินาทีโดยประมาณนะครับ ดังนั้นนะครับ เท่ากับว่า 15 วินาทีเนี้ย เราจะไม่ทำอะไรไม่ได้เลย ประเด็นหลักอยู่ตรงนี้นะครับ เล่นคันนี้ต้องเล็งอย่างใจเย็นอ่ะ มันยิง มั่วๆซั่วๆไม่ค่อยได้ ถ้ายิงพลาดเมื่อไหร่ก็คืออาจจะทำให้เราถึงคาด โดยเร็วเลย โอเค สวย เชียร์วิกเกอร์ ผมควรถอยหลังดีกว่านะ15 วิ15 วิ โอเค โอ้โซมวยมาลุยละโอเค ล่วงจ้า ว้า นึกว่าจะได้ยิงนึกว่าจะได้ยิงฮอซะละ หน้าที่ของ Heavy Tank อะครับก็คือการรับกระสุน ก็คือจะเป็นตัวแรกๆที่เราจะโดนกระสุนมากที่สุดนะครับ ตัวอื่นก็คือจะเป็นตัวที่ ตัวรองลงมา สวย ข้างบนเคลียร์ ซ้ายไม่เคลียร์ว่ะ ตรงนี้ วากตีน โอ้โหมุมกูก็จังไรเหลือเกิน มุมมันสูงกว่า อ๋อไม่ใช่สิ อ๋อใช่ครับผมอยู่ตำแหน่งที่น่าอันตรายกว่านั่นเอง พวกเรา ตอนนี้เป็นปืน 57 นะครับผม ปืน 57 มิล ที่ยิงเกาะด้านข้างศัตรูแล้วรับรองบึ้มทุกคันนะครับ เสียอย่างเดียวมันคือบางไปหน่อย กับก้มอะไรไม่ค่อยไหว กระสุนด้วย แต่อย่าลืมนะว่าเราก็คือเป็น SPAA นะครับผม หลายคนมักจะลืมว่าตัวเองเป็น SPAA เราไปไล่ยิงกับรถถังกัน ซึ่งถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ เรียบร้อย โอ้ย ด้านข้างก็มาอีก ไอเชี่ยกระสุนโอ้โหเมื่อกี้เสียงดังกึกเลย โอเคทุกท่านนะครับผมงั้นก็ขอไว้เพียงเท่านี้กับสำหรับเจ้า T10A นะครับแล้วก็มีการแถมเซตซู572 ไปด้วยนิดหน่อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถถังคันหนึ่งที่เป็น Heavy Tank นะครับแล้วก็เป็นพรีเมียมด้วยนะครับผมแล้วอยู่ใน rank 5ผู้คุณสามารถจะเอานำเนี่ยไปปั่นตั้งแต่ rank 1จนถึง rank 6ได้เลยนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าที่ผมบอกไปว่ามันค่อนข้างจะเชื่องช้าในหลาย ๆ รูปแบบนะครับแล้วก็โหลดกระสุนค่อนข้างจะช้าด้วยนะครับ15จนถึง16 วินาทีเลยนะครับผมแต่ถ้าเทียบกับตัวอื่น ๆ ที่เป็นอยู่ในตระกูลเดียวกับมันเนี่ยนะครับผม T10M จะเป็นตัวที่ โหลดกระสุนน่าจะพอๆกันเลยนะครับ IS4 ก็หนักหน่อยครับตั้งแต่ IS4 ลงไปครับ IS4 IS3 IS2 เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โหลดกระสุนช้ากว่ามันเยอะนะครับผม ก็เป็นโอเคนะครับก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับว่าทุกท่านจะชอบหรือมันหรือเปล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังคิดจะปั่น Battlepass และอยากได้มันอยู่พอดีครับหรือว่าจะนำไปขายก็ได้ก็แล้วแต่กันไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นคือสิทธิ์ของท่านเองนะครับผมไม่สามารถที่จะบังคับคุณได้นะครับผมโอเคนะงั้นก็เจอกันคราวหน้าครับสำหรับครั้งนี้ก็ ดาสวิดาเนีย เจอกันครับผม